แต่ว่า
แม่เก้าสิบเก้าสิบเจ็ดแล้ว
ทุกคนเป็น commentator นะทุกคนต้องให้รางวัลนะ
เก้าอายุหกปีแล้ว
คุณยายเท่าไหร่
แต่รางวัลเนี่ยสมาคมเป็นคน
คุณยายเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบ
ออกให้
อ๋อแต่ยายยัง
สามแล้ว
แต่ว่า
ดูแลแม่เก้า
วัน
จ้า
สิบหก
ตัดสินใจ
คนเดียวคน
คนป่วยติดเตียงเนี่ย มันลำบากนะ
จ้า
บางวันมันท้อ มันท้อนะ เพราะฉะนั้นผมอยากจะขอกำลังใจจากทุกท่านทุกคนครับปรบมือเป็นกำลังใจให้คนเหล่านี้ด้วยนะ มันสุดจริงๆนะไม่รู้จะพูดยังไงนะ ถ้า ไม่เจอกับตัวเองไม่เจอกับครอบครัวไม่รู้
ไหม
รักแม่จ้ะ ก็จะดูแลจนถึงที่สุดวันสุดท้ายค่ะ
อืมเป็นกำลังใจนะพี่นะ
อาจจะเล็กน้อยนะคะพี่ก็
อาจจะเล็กน้อยนะ กำลังใจคือสิ่งสำคัญวันนี้คุณแม่อยู่ไหม คุณแม่อายุเท่าไหร่คะ เก้าสิบเจ็ด
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองดูแม่เก้าสิบเจ็ด รักแม่ไหม อ่า
แปด
เจ็ดสิบแปด ติดเตียงนานแล้วยัง
ติดปีหนึ่งเลยจ้ะ
อ๋อมีเตียงมีอะไรแล้วยัง ถ้าไม่มีมายืมได้เนอะที่นี่เนอะอ่ะโอเคอ่ะคุณแม่
เจ็ดสิบเจ็ดปี
อืมติดเตียงมานานแล้วยังฮะ
ติดเตียงมาสี่ปี
สี่ปีโอ้อ่ะ เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบยกมืออ่ะ
โอ้เบอร์สอง
ทางสมาคมอัสดินทางสายบุญ SURINTV อยากจะเติมเต็มกำลังใจให้คุณแม่เนาะที่คุณแม่ดูแลคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงมานาน หกเจ็ดปีแล้วสุดยอดจริงๆอ่ะทุกคนให้กำลังใจครับ สุดยอดจริงๆอ่ะอ่ะแล้วเรามาเป็นนะปวดเอวนะ
ปวดเอวนะ
ใจครับ อ่ะผ่านแต่ว่าผมนี่คุณแม่ผมจากไปตั้งแต่อายุผมแปดเก้าขวบนะ ผมก็ต้องดิ้นรนต้องสู้ แต่ว่าวันหนึ่งที่เราประสบผลสำเร็จ เราก็อยากจะตอบแทน ทดแทนบุญคุณแผ่นดินเกิดเหมือนวันนี้เราก็แบ่งปันรอยยิ้มแบ่งปันความสุขให้กับคุณแม่และคุณลูกแม่อายุเท่าไหร่นะคะ
เจ็ดสิบแปดค่ะ
เจ็ดสิบแปดปี
ค่ะ
ร้องเพลงได้ไหมคะ
โอ้
ร้องเพลงอะไรก็ได้
เออ
โอ้ เต้นได้ไหมคะ
ร้องเพลงชาติก็ได้หมดนั่นแหละ
เออ
เต้นได้ไหมคะ
เพลงได้
ร้องหมอลำบ่
ได้
อ้าวขอสักเพลง
อ้าว
อ้าวขอสักหน่อย
ร้องสารพันก็ได้
เอาสารพันเอาสารพัน
จะได้กล่าวพวกดิฉันจะเล่าประวัติเก่าที่มี ท่านทั้งหลาย
เตรียมรางวัลไว้นะคะ
โปรดจงฟังให้ดีจะกล่าวตอนนางมาคีเข้าป่า หาเผือกมัน
เอ้เอา ได้กี่บาท
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยแจกจริงไหม
หนึ่งพันบาทแจกจริงค่ะ
เย้ แน่นอนแจกจริง
ค่ะ
ยายสว่างอินนอก
ค่ะ
ยายสว่างอินนอกจากบ้านหนองขามซิตี้
จ้าให้ให้ให้อยู่ถึงร้อยปีเลยเด้อ
ให้อยู่ถึงร้อยปีเด้อ
แม่เราเองแม่อายุเท่าไหร่คะ
แม่เราเจ็ดสิบสอง
ไหนเจ็ดสิบแปด อ่ามีใครสูงกว่าเจ็ดสิบแปดไหม นะอ่ะเก้าอี้ข้างหน้ายังว่างครับยังว่างเนาะใครใครมีใครมีรางวัลใช้เก้าอี้ชูมือไว้ชูมือไว้อ่ะชูมือไว้เอานั่งลงนั่งลง เอานั่งลงนั่งลง เขาพูดภาษา
ได้ได้ไหม
ตูดหมาตูดเอง อ่า ได้อะไรคุณยาย
เอาแกะดู
นะตื่นเต้นนะได้อะไรครับ
จะไม่ได้เลยแก
ได้อะไรฮะ
น้ำร้อน
ได้กระติกน้ำร้อน แลกเอามาแลกได้กระติกน้ำร้อนใช่ไหมคะ เย้ได้กระติกน้ำร้อน โอ้
เอาขอรอยยิ้มหน่อย
ขอรอยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ได้อะไรครับ
กระติกน้ำร้อน
คุณยายคือตูดหมานตูดแห้งแท้ ได้
วัดโคกสำโรงค่ะมาจากวัดโคกสำโรง
โอ้จากของขวัญจากแอดมิน SURINTV ครับโอ้ต้มกาแฟกินพอดีได้กระติกน้ำร้อนโอ้โหหมานเฮงหมานเฮงมากครับขอบคุณครับเอาหมดแล้วเนาะเอาที่มาจากอำนาจเจริญ ได้หัวเตาแก๊สเย้ ต่อวันนี้คือความสุขวันนี้คือความใจความสบายใจนะวันนี้เราอยากจะเติมเต็ม เราให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพราะเราเชื่อว่าบุญคือความสุขความสุขคือบุญนั่นเองสาธุบุญนี้นะครับเป็นบุญวาสนาที่เราได้มาเจอได้มาเจอกันครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครองอ่ะต่อไป นะ ต้องขอบคุณคุณป้าเหมยหลิงนะวันนี้เอากระเพาะปลาอร่อยๆมาจากด่านขุนทดเลยนะมาไกล นะ อ้าว เอาเสียง
มามาเจอกัน
เอาเสียง
ผู้ใหญ่ชนะผู้ใหญ่ไป
อันอันนี้แพ้หรือชนะ
เดี๋ยวพวกเราหาคนชนะครับ เอาคนชนะยกมือ
คู่นี้คู่นี้โอ้โห คู่นี้เขาชนะ
น้อยออกนั่นตัวนี้ออก อ้าว
เย้
หนึ่งสองสาม
ป้องยังไงอ๋อ ดีใจด้วยดีใจด้วยนะ
รางวัลใหญ่เลย
รางวัลใหญ่สุด
ได้แล้วพัดลม เอาแบกไหวไหม มากๆครับวันแม่ครับ อ้าวโอ้คืนนี้เย็นนี้หมอหมวยได้ปิ้งย่างแล้วครับ
เดี๋ยวหมอเดี๋ยวไหนอะไรก็ได้
ที่ลงท้ายด้วยเลขสี่ ท่านเขายกก่อนเขายกก่อน ยินดีด้วยนะ
ดีใจไหม
ดีใจไหมได้หม้อหุงข้าว
ดีค่ะดีค่ะ
เอาไปหุงข้าวเด้อ
ใช่หมอฉันกำลังเสียได้
โอ้หม้อกำลังเสียหม้อกำลังเสียด้วย มีเลขแปดสองตัวแปดแปด เออ ใครจะมีแปดแปดลุกมาเลย
กลาง
มีไหม โอ้
ไหนนะคะ
โอ้
อันนี้ได้อยู่
วันนี้
ยูทูบ SURINTV ไหม
ในตลาดเขาซื้อขายกันโชคลาภจะมา เนี่ยดูเป็นตัวอย่างอ่ะโชคลาภวันเล็กมาแล้วฮะ เนี่ยหนึ่งหก งวดวันที่สิบหกนี้อ่ะยินดีด้วยครับกระเพาะปลาอร่อยๆจากคุณป้าคนนี้
มาจากการยูทูบ
เอาใครที่ยกมือครับมารับด้วย อ่ะทีนี้เรา เรายังเหลือกระติกน้ำร้อนอีก
สีฟ้าวันแม่
ได้ครบแล้วยัง ทุกคนได้หมดแล้วนะ
นะคะ
อ่ะใครยังไม่ได้ครับเออเป็นคุณลูกใช่ไหม
จ้า
อืมคุณแม่เลี้ยงเราดีไหม
ดีจ้ะ อยากจนไม่มีอะไร
เออ
ตั้งแต่เด็ก ไม่มีข้าวหุงไม่มีอะไรกิน
อ้าววันนี้วันแม่ อยากจะบอกอะไรคุณแม่เอาเชิญ
รักคุณแม่ให้อยู่นาน
อ่ากอดหอมคุณ ยายแกลำบากเป็นแม่ที่ลำบากที่สุดทุกคนเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ นี่ เวลาให้เห็นชอบดี เป็นเงินมูลค่า หนึ่งพัน บาทแต่ว่ามันอาจจะเล็กน้อยแต่ว่า ได้ต่อเติมชีวิตต่อเติมกำลังใจเนาะแม่เนาะ วันนี้ก็ขอให้แม่มีความสุขมากๆเพราะแม่อดทนมาพอสมควรแล้ว อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานเด้ออ่ะปรบมือ อ่ะ
มีลูกเท่าไหร่นะ
เอาเลี้ยงลูกหกคนเอาปรบมือให้เขาหน่อย เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนแล้ว เป็นทั้งพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นทั้งแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่ในมนุษย์คนเดียวกัน เป็นกำลังใจให้ฮะอ่ะรางวัลครับ
เราเป็นคนคนหนึ่งสิ่งที่เราสร้างสิ่งที่เราทำให้เขาเกิดมา เราจะต้องดูแลให้เขาดีที่สุดทำให้ดีที่สุดอยู่กับลูกอย่างนี้ตลอดไปขอบคุณครับ
คนคนเดียวกัน ก็วันนี้ก็เติมเต็มเพิ่มพลังใจนะเป็นกำลังใจให้กับพี่ประกอบด้วยนะอ่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ประกอบด้วยกันครับสู้ๆครับ
ตัวแทนหมอแอม
อ่าตัวแทนหมอแอมนะสิบชุดนะ
สิบชุด
ครับอ่ะฝากไปมอบต่อนะ
อ่า ไปแล้วก็อีกสามคนเข้ามาเลยค่ะ โอเค
อ่าทางนี้ฮะคุณยายเหลืออีก นี่คุณป้าอีกคนหนึ่งยังไม่ได้ ระวังนะครับเดินดี
ครับ นางศรีกาญจนา
ๆตกแพ้ยายเลยยายเดินยาก
คนนี้ก็ลำบากนะคะเนี่ยเพราะว่า พิการเนาะ ตรง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับคุณตุ๊กกับ พี่โจ้เนี่ยถือว่าเป็นบุญใหญ่ ผมแวะมาทานกาแฟที่นี่บ่อยๆแล้วก็บอกโอ้ยกุศลกุศลอันนี้เนี่ยกุศลแรงนะครับ ก็ขอให้ กิจการก็ขอให้ดำเนินการอย่างเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผลบุญ ผลบุญน่ะ มีครับมีในชาตินี้มีแน่นอนนะครับ ก็ขอให้กิจการของหัสดินเจริญรุ่งเรือง เรื่อยๆครับ
ขอบคุณค่ะ
สันวันแม่ครับ
มีแกงเขียวหวาน ร้อนร้อนกัน มีแต่ขนมจีนเนาะ มีน้ำยาขนมจีนด้วย
นี่ว่าเห็นเรื่องสังหรอมบ่ซุปมะเขือ
จีน ไก่บ้านโคราช เป็นกล่อง
โอ้ยนี่เดี๋ยวหนู